สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มมอสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมากินข้าวดึกๆกันเหมือนเดิมนะครับ ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ ข้าวก็เพิ่งหุงเสร็จนะครับ เราจะมากินข้าวกันนะครับ หิวแล้วด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัง เอ้ย ไปตักกับข้าวก่อนนะครับ ทำกับข้าวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปตักกับข้าวแป๊บนึงนะครับ วันนี้จะกินแกงปลานะครับ อ้อ พี่ฮาเลเขาทำช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากติดตามก็เข้าไปติดตามพี่เขาได้นะครับ วันนี้ส่งปลามาให้กินด้วยนะครับ ก็เลยได้มาทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำตักกับข้าวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ วันนี้กับข้าวของผมนะครับ เป็นแกงปลาช่อนใส่มะเขือเทศนะครับ แบบพม่านะครับ แต่ว่าเป็นสูตรชาวมอญเรานะครับ นี่ครับ เน้นๆกันเลย มาแล้วครับ อันนี้หุงข้าวเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยกะว่าจะกินอิ่มๆกันเลยนะครับ วันนี้ แต่ว่า กินหมดนี้ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> เราจะกินประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหม้อนะครับ นี่นะครับ ครึ่งหม้อ ส่วนอีกครึ่งหม้อเดี๋ยวจะเก็บไว้พรุ่งนี้เอาไปทำงานนะครับ เดี๋ยวจะห่อข้าวไปนะครับ ไปกินอีกมื้อนึงนะครับ มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลงมือกินกันเลย หาช้อนมาแป๊บนึงนะครับ จะกินแล้วนะครับ นี่หน้าตากับข้าวผมเป็นไงบ้างครับ น่าทานไหมเอ่ย มาครับ ตามสไตล์ชาวมอญเรานะครับ กินมือเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตักก่อนนะครับ นี่ ขอบคุณพี่ฮาเลมากๆเลยนะครับ ที่ส่งปลามาให้กินเนี่ย สุดยอดเลย ใครอยากไปติดตามพี่เขาเดี๋ยวผมจะทิ้ง ทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้นะครับ อ่ะ อร่อยอยู่นะครับ เป็นปลาช่อนนานะครับ เขาไปยิงมานะครับ เขาก็เลยทำส่งมาให้ผมกินนะครับ อื้อหือ ข้าวร้อนๆเลยนะครับ อร่อยครับอร่อย ทำเองอร่อยเองนะครับ <laughs> ร้อนมากๆเลยครับ คิดถึงที่บ้านเลยนะครับได้กินปลาช่อนและแกงแบบนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ทาแป้งนะครับ อยากไปกินกับข้าวฝีมือแม่มากเลยครับคิดถึงแม่มากๆ คุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับ เมื่อไหร่จะเปิดประเทศก็ไม่รู้นะครับจะได้ขับได้แบบสบายๆ <laughs> ปลาช่อนนานี้ไม่เหมือนปลาช่อนเลี้ยงนะครับ ปลาช่อนนาอร่อยกว่า อยากได้มะเขือเทศมากเลย กินปลาต้องระวังก้างนิดนึงนะครับ ทำเองก็อร่อยนะครับเนี่ย ขออนุญาตตักอีกชิ้นนึงนะครับ อร่อยครับ เนื้อปลามัน <coughs> จะไม่คาวนะครับ โอ้มื้อนี้อร่อยมากๆเลยครับ แกงปลาแบบพม่าแต่เป็นสูตรชาวมอญนะครับ แบบ ยังไงอ่ะไม่ได้กินนานมากแล้วนะครับเมนูนี้คือเอาปลาช่อนมาใส่มะเขือเทศนะครับแกงแบบพม่าแต่ว่าเป็นสูตรชาวมอญนะครับอร่อยสุดๆอย่างนี้เลยครับแต่ว่าเสียดายนะครับพรุ่งนี้ต้องห่อข้าวไปนะครับต้องห่อข้าวไปทำงานนะครับก็เลยกินหมดไม่ได้นะครับก็กินแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้ต่อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจนะครับทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับดีใจมากๆเลยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ